เท่าไหร่สองอันหนึ่งปอนด์ข้าวโพดสองอันสี่สิบบาท ฝักละยี่สิบ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะทุกท่านผู้ติดตามลูกคุณหนู ยู เค นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Kingston Market นะคะ ท่านผู้ชมค่ะมาวันนี้เนี่ยนะคะ ก็ตกกระจายมาก เพราะว่าไม่ได้มาตลาด Kingston นาน ดูสถานการณ์โควิดสิคะทำห้างร้านต่างๆ นี่คือเจ๊งกระบงไปทั่วเลยนะคะท่านผู้ชม ดูบรรยากาศนี่ก็เจ๊ง นั่นก็เจ๊งปิดตัวลงนะคะ แม้กระทั่งตลาดคนน้อยคนหายเงียบเลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้เนี่ยฉันมาถึงที่นี่แล้วเดี๋ยวฉันจะพานะคะท่านผู้ชมทุกท่านไปเดินดูตลาดกัน แล้วก็รู้สึกว่าหิวแล้ว เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวดูว่าวันนี้ฉันจะซื้ออะไรทานนะคะ แต่ที่แน่ๆด้านหลังแชมเนี่ยก็เป็นร้านเพื่อนแชมนะคะ เป็นอาหารเวียดนามเจ้าโปรดเจ้าประจำนะคะ ซึ่งเจ้าของชื่อว่าทอมค่ะ แม้กระทั่งครั้งก่อนเห็นปะคนแน่น แต่ว่าครั้งนี้คนน้อยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ อืม ท่านผู้ชมค่ะนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากตรงนี้นะคะ อ่า ตรงนี้แต่ก่อนมันจะเป็นพวกร้านขายของจิปาถะนะคะ อุปกรณ์นู่นนี่นั่นในครัวเรือนนะคะ ดูสิคะ ปิดตัวไปแล้วค่ะ นี่ก็ นะ นึกถึงแบบว่าสมัยตอนเรียนมหาลัยนะคะ ได้ยินเสียงมีนักดนตรีเปิดหมวกด้วยค่ะ มีฮอทดงฮอทดอกก็มีนะคะ ร้าน นี่เป็นอาหาร อะไรนี่ รู้สึกว่า Exotic Tagine Moroccan Food นะคะ แล้วก็จะมีให้นั่งแบบนี้จ้าท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นร้านอาหารอินเดียนะคะ ซึ่งสมัยก่อนตอนเรียนเราก็มาอุดหนุนบ่อย รู้สึกว่าตรงนี้ไม่น่าจะมีร้านไทยนะคะ น่าจะมีอยู่ตรงหัวมุมนู้น แต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้เปิดหรือเปล่า อ่ะ มีนักดนตรีร้องเพลงตรงนี้นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ร้านต่างๆ อ่ะให้ดูตรงนี้ค่ะ เป็นมุมนักดนตรีนะคะ ผลไม้ตรงเนี้ย มันจะมีร้านผลไม้ท่านผู้ชมค่ะ ผักสดผลไม้สด เอ๊ะ อยู่ไหนเอ่ย อ่ะเดี๋ยว อะไรนะ อืม นิดนิดหน่อยหน่อยค่ะ คนไม่ค่อยมีเท่าไหร่ คนขายเยอะซะมากกว่า ก็มีปะปายอ่ะ ไม่เยอะ ไม่ ไม่เยอะเหมือนเดิมอะนะคะ อันนี้เป็นผักสด ต่างๆ อู้ดูนี่ เท่าไหร่สองอันหนึ่งปอนด์ข้าวโพดสองอันสี่สิบบาท ฝักละยี่สิบ มะม่วงก็มีค่ะ อืม ซื้อมะนาวดีกว่ามะนาวสี่ลูกหนึ่งปอนด์เองเนาะมะนาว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 ซื้อมะนาวดีกว่า ซื้อไปทำส้มตำพ่อนะ Can I have four of these, please? Can I pick it?
Yeah, can choose. What you like, no problem. And this is the
Thank you very much.
Okay, have a good day.
Thank you too. Thank you.
Yeah.
มะนาวถูกมากแม่ สี่ลูกค่ะ สี่ลูกสี่สิบบาทนะคะ ลูกละสิบบาทมะนาวที่นี่ ลามก็มีสามลูกหนึ่ง สามลูกสี่สิบแม่ อืม <laughs> มะม่วงค่ะ สองลูกหนึ่งปอนด์ห้าสิบนะคะ สับปะรดก็มีจ้า ดูสิคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ผักเผือกเต็มไปหมดเลย แต่ว่าเรากำลังดูอยู่ว่าเราจะซื้ออะไรกันดี อ่ะ มีร้านข้างๆกันก็มีนะคะ เนี่ยแหละคือตลาดคิงส์ตันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ราคาร้านต่างๆก็พอๆกัน เอานี้แพงกว่าหน่อยสาม สามลูกหนึ่งปอนด์สามลูกสี่สิบบาทต่างข้างๆกัน เราก็ต้องเดินดูด้วยค่ะ อืม อันนี้เป็นนะคะ ตลาดรู้สึกว่าเงียบเหงา เงียบเหงาจังเลย โอ้ asparagus ดอกไม้ฝรั่งนะคะกำละสองปอนด์ห้าสิบเพนนีค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะ ประมาณร้อยกว่าบาทนี่ร้อยหนึ่งตีไปหนึ่งร้อยบาทได้ หน่อไม้ฝรั่งค่ะกำละสองปอนด์ห้าสิบ นี่นะคะ ตลาดคิงสตันค่ะท่านผู้ชมค่ะ We love Kingston นะคะ บรรยากาศเก่าๆ นึกถึงสมัยเรียนจังเลยอ่ะหิวแล้วค่ะ ร้านไทยไม่มีค่ะ ร้านขายกับข้าวไทยไม่มี เดี๋ยวจะต้องไปซื้อร้านประจำร้านเพื่อนฉัน อันนี้เป็นซีฟู้ดนะคะ ตลาดเล็กๆค่ะเพื่อนๆ ในวันที่ เอ่อ คนไม่ค่อยมีนะคะ รู้สึกว่าวันนี้อยากกิน นี่จังเลย อุ๊ย หอมไหมเนี่ย หอมหมูย่าง หมูย่าง ราดข้าวเจ้าประจำร้านทอมจ้า โอ้ยหอมหอมเพื่อนๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดู ร้านอื่นนี่คนน้อยมาก แต่ร้านทอมนี่แบบว่า คนยังเยอะนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวเราไปสั่งเดี๋ยว หยิบเงินก่อน มันไม่มีที่นั่งด้วยอะแม่ นี่นะคะ คนยืนรอเขาสั่งตามคิวกันเพื่อนๆค่ะไปเดี๋ยวเรา One yeah one grilled pork with rice.
กลิ่นหมูย่างนี่หอมหอมฟุ้งเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างๆกันดีกว่า บรรยากาศนี่คือแบบว่าทำไมมันรู้สึกว่าเงียบจังเลยคะ รู้สึกว่ามีความเงียบชนิด ชนิดตกกระจายไม่เหมือนเดิมเพื่อนๆ อ่าให้ดู ดูแบบว่าเงียบจนตกกระจายเลยค่ะ อันนั้นเขาย่างหมูนะคะ ย่างหมู เตาจะเป็นเตาที่ค่อนข้างทันสมัยนะจ๊ะ เดี๋ยวรอเขาเรียกคิว อืม ดูสิคะ น่าทานไหมเอ่ย <laughs> ร้านอื่นนี่คนเงียบ ร้านนี้ยืนหนึ่งนะคะ อาหารเวียดนามตรงนี้ ที่ตลาดคิงส์ตัน ความเงียบมากเพื่อนๆค่ะ นี่ โต๊ะที่ให้นั่งกินก็ไม่มีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดไง ก็เลยนั่งเก้าอี้นั่งแบบนี้นะคะ อืม อือฮึ อืม เดี๋ยวเรานั่งกินแล้วคุยกันไปนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็รู้สึกมาที่นี่แล้วรู้สึกบรรยากาศเก่าๆมากนะคะ นึกถึงสมัยตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยเนี่ย ร้านเนี้ยคือแชมมาประจำมานะคะ เพราะว่าเป็นร้านเพื่อน แต่วันนี้นางไม่อยู่ไง อืม นางไม่อยู่ เนื่องจากว่าคนไม่ค่อยเยอะอะนะคะ เพราะว่าเขาทำเป็นธุรกิจครอบครัว พอไม่อยู่ แสดงว่าคนไม่เยอะลูกค้าไม่เยอะก็เลยไม่มา ให้ญาติพี่น้องทำแทนนะนะคะ สภาพเศรษฐกิจสังคมปัจจุบันเนี่ย คือ คืออย่างที่เห็นนะเพื่อนๆ เงียบเหงาไปทุกที่อะนะคะ อืม ฉันชอบมากคือหมูเขาเนี่ยย่างซะหอมไง เออ แล้วเขาย่างเตา ซึ่งเป็นเตาถ่านนะนะคะ เอ้ย เตาแก๊ส ไม่ใช่เตาถ่าน เตาแก๊ส แต่คือมันหอมไง เออ ต่อให้เตาแก๊สมันก็ยังหอมอ่ะ ถ้าเตาถ่านจะยิ่งหอมกว่านี้ มีความเป็นเหมือนเขานึกถึงแบบว่าหมูย่างบ้านเราอะไรแบบเนี้ยนะ แต่นี้เป็นหมูย่างเวียดนามเพื่อนๆ สูตรเวียดนาม อร่อยมาก หมูย่าง มันมันมันนุ่มอะนะคะ เหมือนว่าหมูเขาหมักมาแล้วด้วยกรรมวิธีของเขา ดูดิ อืม คุยกับกล้อง ถ่ายถ่ายอันนี้อยู่ใน Youtube คุณนายมันนี่อยู่ในสายนะคะ ระหว่างที่เราถ่ายกันเนี่ยท่านผู้ชมค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละคุยกับแม่ตลอดนะคะท่านผู้ชม อืม อร่อยมาก เรานั่งชิลมากอ่ะ อืม แป๊บนึงนะ มีแต่คนส่งมา <laughs> อืม อืม กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเดินสำรวจเมืองกันดีกว่า มันเงียบเหงามากอะ บรรยากาศมันไม่ มันไม่คึกคักเหมือนแต่เดิมอ่ะเพื่อนๆ คิดถึงสมัยก่อนโควิดนะ โอ้โห คิงสตันเป็นอะไรที่คึกคักมาก แต่ปัจจุบันเนี่ยคือ ตามสภาพเลยค่ะ นี่ขนาดตอนนี้บ่ายโมงนะเพื่อนๆ อืม หมดแล้วค่ะ โบเบ๋เลยนี่ เดี๋ยวทิ้งถังขยะ อ่ะ จุ๊บ เท้าจะได้ไม่ มือจะได้ไม่ต้องเลอะ สกปรก มาเดี๋ยวเดินไปดูนะคะ กันต่อเพื่อนๆค่ะ อ่ะนะคะ ดูสิ แค่บ่ายกว่าๆเอง เงียบเชียบเลยนะจ๊ะ เป็นตลาดร้างเลย ใครที่แบบว่าอยากรู้ว่าตลาดคึกคืนขนาดไหนให้ไปดูคลิปเก่าแชมได้นะคะ แชมรีวิวตลาดคิงสตันหลายคลิปมากท่านผู้ชม อ่ะ ดูทำไมร้านนี้ไม่มีคนเลย ร้านขายเสื้อผ้า แบรนด์เนม ปกติเนี่ยมันจะมีร้านคนไทยขาย take away ตรงเนี้ยมันไม่มีแล้วไปแล้ว แสดงว่าค่าเช่าแพง เขาสู้ไม่ไหวอะนะฮะ ร้านปลาจ้ะ คนก็ไม่มี ร้านนี้ก็ไปแล้วอะตายละ Holiday พวก holiday ทั้งหลายแหล่ไม่มีคนขนาดร้านขาย แว่นยังไม่มีเลย พนักงานยังนั่งยืนเมาส์มอยกันอยู่เลย ร้านทำผมมีค่ะ พนักงานใส่หน้ากากนะคะ ร้านกาแฟจ้าท่านผู้ชมค่ะนะคะ ร้านนี้ร้านอะไรร้านขายเครื่องประดับค่ะ เจ๊งกระบงไปแล้วค่ะ แต่ตลาดก็ยังนะคะ มี ปะปายอยู่เพื่อนๆท่านผู้ชม ค่ะ คนยังต้องกินนะคะท่านผู้ชมค่ะ ร้านดอกไม้ก็ ตรงนี้จ้ะ ดูสิมีดอกอะไรบ้าง ดอกอะไรสีทองทองมีไหมไม่มีค่ะ ดอกสีทองไม่มีดิฉันก็ไม่เอาค่ะอาเดินต่อค่ะ นี่ก็เจ๊งไปแล้วค่ะ ร้านร้านรองเท้าก็เจ๊งค่ะ เจ๊งไปหมดค่ะ แล้วร้านอะไรข้าง Hotel Chocolat ก็เจ๊งค่ะ ร้านเอ่อนาฬิกาก็ไม่มีคนค่ะท่านผู้ชมค่ะ ร้านเสื้อผ้าร้านนี้ก็ไม่มีคนค่ะฮอปส์นะคะ ลูกค้าไม่มีค่ะ ร้านนี้ก็นะคะ ปิดตัวไปแล้วจ้า Hotel Chocolat นะคะ ร้านโปรดร้านประจำของคุณหนู ยู เค ก็ มีลูกค้าคนหนึ่งสองคนค่ะ ร้านขาย card ก็มีปะปายค่ะ อ่ะ ร้านนี้ก็เจ๋งค่ะ ท่านผู้ชมค่ะนะคะ Retail Unit to Let นะคะ เปิดให้เช่า ทำไมมันดูแล้วมันเงียบเหงาจังเลยเพื่อนๆค่ะ ดูแล้วแบบว่า เหมือนอยู่ใน ขนาดนี้แค่บ่ายโมงครึ่งเองนะ ทำไมมันมันหลอนอย่างนี้เนี่ย คนหายไปไหนหมดเนี้ย ดูห้างค่ะ ยังร้างเลยเพื่อนๆ ตกใจมาก โอ้ยตกใจสุดๆ เธอจ๋าทำไมคนหายไปหมดเลย ดูดิฮะ คนไม่ค่อยมีเลยอ่ะ ห้างกลายเป็นห้างร้างเลยเหรอ แต่ก่อนเยอะมาก